หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าไอ้ Digital Transformation เนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์กรใหญ่ ๆ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแต่ข่าวว่าบริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยทำในเรื่อง Digital Transformation แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามบริษัทไซส์ไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีได้ โครงการนี้นะครับมันก็เริ่มต้นจากการที่วันนี้เนี่ยเราทำงานอยู่หน่วยงานธนาคารนะครับเราก็เห็นนะครับมีลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยหลากหลายอุตสาหกรรมไปหมดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจนะครับของผู้ประกอบการเนี่ยต้องเผชิญกับเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับแล้วก็เรื่องของ Digital Disruption ซ้ำร้ายยังมาเจอเรื่องของสภาพเศรษฐกิจยิ่งไปกว่านั้นคือโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผลกระทบที่อย่างใหญ่หลวงอย่างที่เราทราบกันนะครับแล้วมันก็กระทบไปทั้งโลกด้วยนะครับโครงการ Mission X เนี่ยจริงๆก็มาจาก Mission Exponential ใช่ไหมครับคือคือการทำธุรกิจที่จะเป็น Exponential นะครับธุรกิจนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่ผู้ประกอบการคือเจ้าของกิจการเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ Digital Transformation เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องเกิดขึ้นมาจาก top การทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นแต่ว่ามันจะมีแต่การแข่งขันเนี่ยในรูปแบบใหม่ๆ เรื่องของความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องเผชิญตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเตรียมตัวเราเองเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพื่อที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ โดยที่อาจจะคาดการณ์ไม่ได้นะครับหรือว่าคาดการณ์ได้ก็ตามเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเตรียมเตรียมพร้อมที่ ทุกบริษัทเนี่ยจำเป็นต้องทำ หลายๆ คนอาจจะมีหลายรูปแบบทำตัวเองให้ lean เพื่อที่ว่า เราสามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ แต่สิ่งสำคัญแน่ๆเนี่ย cost ของการทำธุรกิจเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะทำไงให้ cost เนี่ยถูกที่สุด แล้วก็ทำธุรกิจให้ได้รายได้สูงสุด อันนี้จะเป็นผู้ชนะในอนาคต จากประสบการณ์เองที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ได้ทำในเรื่องของ Digital Transformation มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับก็อันนี้เราก็อยากจะมาถ่ายทอดให้กับลูกค้าของเรานะครับคือการที่จะนำในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามานะครับ transform ตัวบริษัท นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าไอ้ Digital Transformation เนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์กรใหญ่ๆ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแต่ข่าวว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยทำในเรื่อง Digital Transformation แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามบริษัทไซส์ไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราก็อยากจะถ่ายทอดให้กับลูกค้านะครับโดยเฉพาะ คอร์สนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในกลุ่มบริษัทที่เป็นไซส์ของ corporate ลงไปถึง corporate ขนาดกลางนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะหามุมในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยที่มาแนะนำให้เหมาะสมที่สุด คือคือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจในรูปแบบเดิมๆเนี่ยมันคงไม่ใช่ละคำถามคืออย่างที่เรียนไปว่าวันนี้จะทำไงที่เราจะเสริมความแข็งแรงให้กับลูกค้าของเรา คืออยู่ในธนาคารองค์กรที่เป็นธนาคารเนี่ยชัดเจนที่สุดคือถ้าลูกค้าเราแข็งแรงเนี่ยธนาคารเราแข็งแรง ไทยพาณิชย์เองนะครับเราก็ดูแลลูกค้าเหมือนแบบเป็น partner นะครับเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนปล่อยกู้เงินอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นจุดตั้งต้นเราก็อยากที่จะให้ สิ่งดีๆกับลูกค้าของเรานะครับ คอร์สนี้ผมขอขอใช้คำว่า co-creation แล้วกันในการที่จะทำคอร์สขึ้นมาใช่ไหมครับ โดยที่ เอส ซี บี กับ VISTEC เนี่ยเรา partner กันนะครับในการที่จะดีไซน์คอร์สนะครับ VISTEC เนี่ยก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็เราก็ยังได้ความร่วมมือจากเทคโนโลยี partner ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาให้ความรู้ในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็ยังมีได้รับเกียรติจาก ซี อี โอ ของบริษัทชั้นนำที่จะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ร่วมอบรมด้วย โดยที่คอร์สของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม part คือคอร์สเนี่ยเราจะเน้นที่จะเชิญระดับแบบเจ้าของนะครับกับ ซี อี โอ เนี่ยเข้ามา โดยที่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะหนีบรุ่นลูกเข้ามาเป็น generation ใหม่ที่จะรับทอดถ่ายทอดธุรกิจต่อ part แรกนี่จะเป็นในเรื่องของ soft side คือ mindset นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ design thinking ส่วน part ที่สองเนี่ยเราจะมีเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยที่เข้ามาแนะนำนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีไหนบ้าง เนื่องจากคอร์สนี้เนี่ยเราเริ่มจากการที่เราทำให้กับกลุ่ม อุตสาหกรรม เอฟ แอนด์ บี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูว่าเทคโนโลยีตัวไหนที่เหมาะสมนะครับกับกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม เอฟ แอนด์ บี เนี่ยเอามาถ่ายทอดนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างเลยเนี่ยคือเราจะมี part ที่ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถมี private consultation เป็น private one on one กับแต่ละบริษัทใช่ไหมครับ โดยที่จะมีผู้เชี่ยวชาญ มาคอยให้คำแนะนำนะครับ โดยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยจะทำออกมาเป็นโปรเจกต์ blueprint เลย ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถถือ blueprint ตัวนี้กลับไป transform ตัวเองได้เลย Digital Transformation เนี่ยมันเป็นดีไซน์เรื่องของ Business Model ใหม่ๆ ที่เราจะทำ โดยที่ทุกวันนี้เนี่ยเราเรามันมีเทคโนโลยีเต็มไปหมดในในในโลกนี้เนี่ยที่เราสามารถจะนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับธุรกิจของตัวเรา ผมขอยกตัวอย่างจากคอร์สนี้เลยแล้วกัน คือก่อนที่เราจะทำคอร์สเนี่ยเราก็รวมกันนะครับ คือ brainstorm กันว่าวันนี้ pain point ของผู้ประกอบการที่ทำอุตสาหกรรม เอฟ แอนด์ บี เนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยเราก็เลยเน้นในเรื่องของ สี่ เทคโนโลยีที่จะมาช่วยในผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย อย่างเช่นเป็นเรื่องของ energy saving เรื่องของ cost saving จะทำไงให้ต้นทุนในการทำธุรกิจเนี่ยต่ำลง เรื่องที่ สอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ optimization คนที่ทำโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะทำไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะทำทำ production เรื่องของ warehouse กับ logistics เรื่องนี้หลายๆ คนก็เป็นสิ่งสำคัญมากคนที่ทำธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี ในมุมของ Trading จะทำไงตรงนี้ให้มัน cost cost wise นี่มันแบบออกมาเนี่ย effective มากที่สุด สิ่งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของถ้าทำอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างเช่น smart maintenance เรื่องของการดูแลโรงงานให้แบบว่าสามารถมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สิ่งเหล่านี้ต่างๆ เหล่านี้คือเรานำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยได้เลย มันเห็นเป็นผลลัพธ์ได้ที่ที่จับต้องได้ สิ่งที่แตกต่างที่ที่ที่ผมเรียนไปคือคอร์สนี้เนี่ยเราไม่อยากที่จะให้ผู้ประกอบการมานั่งฟังเข้าไปนั่งเรียนเหมือนในใน classroom เสร็จกลับไปก็อ่ะจบเป็นหนึ่งคลาสไป คือแน่นอนเราเรามันจะต้องมีpart นั้นใช่ไหมครับ สิ่งแรกอยากให้เกิดขึ้นคือการจุดประกายก่อนทำไมเราจะต้อง transform เรื่อง Digital Transformation มันคืออะไรทำไปเพื่ออะไร เรื่องที่สองเราก็จะพยายามแบบจัดคอร์สเนื้อหานะครับของคอร์สเนี่ยให้เหมาะสมกับกับอุตสาหกรรมที่เราเชิญมาในแต่ละคอร์ส แต่สิ่งที่จะแตกต่างเลยเนี่ยคือเราจะมีpart ที่สามารถทำเป็นโปรเจกต์ของตัวเองขึ้นมาได้เลยว่า ผมทำธุรกิจนี้ ผมทำรูปแบบนี้ ผมอยากได้ business model แบบนี้ ผมอยากลด cost ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมอยากทำ optimization แบบไหน ออกมาเป็นโปรเจกต์ที่เขาสามารถเอาไป transform และใช้จริงได้ อันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมแรกที่เราเริ่มต้น แล้วก็มีแผนที่จะทำต่อไปถึง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ hospitality นะครับ แล้วก็จะทำเรื่องของโรงแรม เราจะไปธุรกิจที่เป็น wholesale retail นะครับ แล้วก็เรื่องของ construction ที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะมุ่งเน้นไปทุกอุตสาหกรรม ผมก็คาดหวังนะครับว่าเป็นคอร์สที่จะจุดประกายให้กับผู้ประกอบการนะครับ สามารถที่จะนำความรู้นะครับที่เราถ่ายทอดให้เนี่ยไปไปสร้างนวัตกรรมของตนเองนะครับในรูปแบบที่บริษัทตัวเองเนี่ยคิดว่าเหมาะสมที่สุดนะครับ เราก็support แล้วก็เห็นอยากชอบเห็นอยู่แล้วก็คือการที่ลูกค้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจได้อย่างยั่งยืนขึ้นครับ